นะคะแน่นอนค่ะถามกันกันเลยนะคะเพราะว่าคุณมักจะมีประเด็นร้อนอยู่ในโลกโซเชียลให้ดิฉันได้ติดตามดูได้ตกใจแต่อยู่ตลอดเวลาว่า
อืม
อาร์ตพศุตม์คุณจะมีเรื่องกับชาวบ้านอะไรขนาดเยอะแยะขนาดนั้น มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ เอาเรื่องไหนอะ
เอาเรื่องธุรกิจก่อน
เอาเรื่องธุรกิจเขาโกงแหละเอาง่ายๆคือเขาโกงแหละ
มันเริ่มจากยังไงเริ่มจากการทำอะไร
เขาเริ่มจากการทำดีซูสนั่นแหละดีซูสดีซูสที่เป็นนมกล้วยเนี่ย
เออ อ่าอ่าอ่า
คือเราเราเอาไว้ใจว่าเอ้ย
ตอนนั้นไปร่วมหุ้นกับเขาได้ยังไง
เขามาชวนติดต่อเราเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
อ่าอ่า
คือเขามาเนียนต้องบอกว่าเขามาเนียนคืออันนี้เราบอกว่าเราเราเราก็คุยกับพวกตัวแทนที่ที่ที่เสียรู้ไปนะว่าเราเฮ้ยตกลงพวกเราโง่หรือเปล่าอ่ะ
อืม อืม
ผมบอกทุกคนไม่ได้โง่แต่เขาจงใจมาหลอก
อืม
จงใจมาหลอกเลยอ่ะ
อืม
เออก็คือติดต่อมาปกติแต่มาชวนชวนเราทำธุรกิจก็ชวนทำธุรกิจถูกไหมแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ชวนมาทำพรีเซนเตอร์ก่อน
เออ เออเออ เออ เออเออ
แล้วต่อไปก็มาชวนทำหุ้น
เออ
ทำหุ้นเสร็จพี่เป็นแบบนั้นนะเป็นแบบนี้บัญชีเปิดแบบนี้นะบัญชีเปิดเป็นสองคนก่อนนะพี่แล้วเดี๋ยวไปโอนเข้าบัญชีของพี่นะอะไรเงี้ยเราก็ความที่เราต้องบอกว่าเราโง่
อืม อืม
อันนี้บอกเลยว่าเราโง่เกี่ยวกับพวก
อันนี้อันนี้เปิดใจกันเลยนะ
บอกเลยว่าเราโง่เรื่องเกี่ยวกับบริษัท
เออ
แต่ ที่บอกผมคิดบวก
เออ
เขาเหมือนมาเป็นครูให้เราปีนี้ผมจะทำธุรกิจจริงจัง
อืม
ให้เรารู้ว่าการทำธุรกิจควรจะระวังอะไรบ้าง
อืม
เขาก็มาชวนทำธุรกิจเปิดบริษัทนู่นนี่นั่นเงินก็โอนเข้าบัญชีเขาอย่างเดียวซึ่งเรามีหลักฐานทุกอย่างอยู่แล้วเรามีหลักฐานทุกอย่างคือเดี๋ยวยี่สิบกว่าเนี่ยขึ้นศาลเกี่ยวกับโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาเงินตัวแทนไปแล้วก็ไม่เอาไปจ่ายโรงงานต้นทุนเท่าไหร่ไม่เคยบอกผมซึ่งผมไว้ใจเจ๊น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนแบบโคตรแมนอ่ะ
อืม อืมอืม
คือพูดคำเดียวให้รู้เรื่อง
อืมเขาคือคือติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ให้เป็นภาพคือเหมือนหุ้นส่วนด้วยหรือไง
ใช่ครับ ก็เราเป็นเราเป็นติดต่อพรีเซนเตอร์เสร็จใช่ไหมเราก็เป็นหุ้นลมไงเป็นหน้าที่โปรโมทเขาก็จะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับพวกโรงงานนู่นนี่นั่น
เออ เออ เหมือนสินค้าหลายๆตัวที่ทำอยู่ณปัจจุบันนะคะเออก็คือทุกวันนี้ที่เราจะเห็นว่าสินค้าหลายตัวเป็นหน้าดาราออกมาทำเนี่ยจริงๆแล้วคือหุ้นโลมเออ
อะอะไรอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น อ่า อะไรอย่างนั้นแต่จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับพี่บุ๋มคือวันที่ติดต่อพรีเซนเตอร์เนี่ยเราก็ตกลงนะ
อืม
แต่พอมาร่วมหุ้นแล้วเขาบอกว่าเราจะรักในสินค้าตัวนี้ขึ้นเราก็เลยสนใจไง
อืม
แล้วมันเป็นหุ่นด้วยความที่เราเราเด่นเรื่องหุ่นอยู่แล้วอ่ะเออเราก็เลยเราก็เลยแบบเออทำก็ทำ
ค่ะ อืม
แล้วแรกๆสองสามเดือนแรกแบบดูจริงใจอ่ะ โอ้โหแต่พอไปสืบประวัติไม่ธรรมดา
อืม
ปีห้าเจ็ดเช็คเด้งคือเราไม่เคยเห็นครอบครัวเป็นแบบนี้พี่ครอบครัวเป็นแบบ
อืม เขาเป็นครอบครัวทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ก็ รู้เห็นกันเกือบหมดอะ
เออ
รู้เห็นกันเกือบทั้งครอบครัวคือเขาเขาแต่งเรื่องกันจนแบบคนนี้รับคนนี้ส่งคนนี้รับคนนี้ส่งเงี้ย
อืม
จนเราบางทีแบบ เฮ้ย แม่งจริงนี่หว่า
อืมเขาบอกเขาบอกคุณยังไงว่าเขาทำธุรกิจอะไร
เขาเขาบอกว่าเขาเคยทำธุรกิจเป็นเป็นครีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรานิสัยผมนะพี่ผมคือผมเป็นคนแบบถ้าใจผมก็ใจสุดอะ
เออ
เออแล้วก็เขาก็บอกเขาทำธุรกิจครีมนู่นนี่นั่นเขาก็มีการทำแบบเหมือนแบบ message อยู่ดีๆวางโทรศัพท์ไว้เป็น message เด้งขึ้นมาร้อยกว่าล้าน
อืม
ก็แบบ เราก็เฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันคือมันทำได้หรือไม่ได้แต่พอมาศึกษาจริงๆมันทำได้ไงแต่ว่าหลักฐานพวกนี้มันใช้ในหมายศาลได้หมดอยู่แล้ว
เออ
ว่ามันเป็นหลักฐานปลอมหรือเปล่าหลักสร้างหลักฐานเพื่อจะหลอกประชาชนเนี่ยเป็นมวลชนแน่นอนเป็นฉ้อโกงแน่นอน
อืม เออ
ซึ่งมันเป็นข้อดีสำหรับเรา
เออ
เขาก็เลยหลอกว่ามาทำธุรกิจร่วมกับเขาเป็นแบบนี้เออพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยแบ่งเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบ
อืม
แต่หลังๆมาเขาก็เลยบอกให้แฟนเขาที่เป็นที่เป็นเก้งเหมือนกัน
ค่ะ
เออมาถือหุ้นยี่สิบแต่ว่าเออหุ้นส่วนอ่ะก็แบ่งห้าสิบเหมือนเดิม
อะฮะ
แต่ไปไปมาคือบัญชีไม่เคยส่งผมตั้งแต่แรกไง
อ๋อ
บัญชีไม่พอส่ง พอจะให้ส่งให้ส่งจริงๆให้ส่งจริงๆ กลายเป็นว่าเหมือนทะเลาะกับผม
เออ
หาว่าผมไปทะเลาะกับเขาแบบมีปัญหามีปัญหาเรื่องในบริษัทปัญหาอะไรคุณมีปัญหากับผมอย่างเดียวคือแค่แค่ให้ผมให้ส่งบัญชีมาให้ผม
เออ เออ
แต่คุณทำไม่ได้
เออ
มันก็เลยเรื่องมันก็เลยแดงไง
แล้วแล้วแล้วที่ผ่านมาคุณลงทุนไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้ลงสักบาทเลยครับ
เออยังไม่ได้ลงสักบาท
ไม่ได้ลงสักบาทเลยครับ
แต่มันควรจะได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ถูกไหมในการช่วยขาย
เปอร์เซ็นต์ได้ครับได้มาประมาณแบบ ล้านกว่าบาทอะ
อืม
มี statement มีอะไรได้มาล้านกว่าบาทล้านหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยแต่เราก็บอกว่าเออแรกๆอะคือมันเป็น
เออ
มันเป็นเริ่มแรกของธุรกิจอะ
เออแล้วเขาไปโกงคนอื่นยังไง
โกงคนอื่นยังไงก็คือสมมุติว่าตัวแทนเนี่ยสมมติอ่ะสั่งห้าหมื่นชิ้นตัวแทนสั่งห้าหมื่นห้าพันชิ้น
เออ อืม
มันไปสั่งโรงงานห้าหมื่น
อืม
แล้วก็ของวน
อืม
ณวันหนึ่งมันเหมือนตั้งระเบิดเวลาตัวเองอะพี่
เออ
มันก็ต้องเรื่องแดงอยู่แล้วอะว่าของไม่ครบ
อือฮะ
พอของไม่ครบเสร็จมันก็ปิดเรื่องเรื่องการที่เอาเงินตัวแทนไปแล้วสมมติว่าสั่งห้าหมื่นตัวแทนสั่งห้าหมื่นครบแล้ว
เออ เออสมมติก็อ่าชิ้นละบาทสมมติชิ้นละบาทก็จ่ายห้าบาทเออ
ห้าหมื่น ชิ้นละบาทห้าหมื่นบาท แต่โรงงานต้องไปจ่ายห้าหมื่นห้าถูกป่ะ
เออ
มันเอาห้าหมื่นเนี้ยไม่ได้ไปจ่ายโรงงานไง
อืม
เก็บไว้เอง
อืม
โรงงานมันก็เลยทวงไง
อืม
ก็เลยเกิดภาวะหนี้กับบริษัทเกิดขึ้น
เออ
อ่า
เรื่องมันก็ต้องแดง
เรื่องมันก็ต้องแดงอยู่แล้วคือคือคือเอาถ้าภาษาผมนะโกงโง่ๆอ่ะ
อืม
โกงแบบ โกงแบบไม่เนียนน่ะ
แล้วการที่คุณโพสต์ประกาศมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ดำเนินการขั้นศาลอย่างเดียวเงียบ่
เอ ออย่างที่บอกครับว่า ด้วยด้วยด้วยกฎหมายอ่ะกฎหมายกฎหมายเมืองไทยครับไม่ค่อยรองรับคนดีอ่ะ
ๆอืม
อย่างผมผมรู้สึกว่าคนนี้มันโกงรู้ว่าคนนี้โกง
อืม
ถ้าผมลากตัวไปโรงพักผมผิดนะ
ใช่
เออผมผิดนะ
ใช่
ตำรวจ โจรเข้าบ้าน
อืม
ผมยิงไม่ได้นะ
แล้วคุณได้มีการแจ้งความขึ้นศาล
แจ้งแล้วแต่แต่เนี่ยสามเดือนแล้วหมายศาลยังไม่ออกเลยอะ
เอ้า
กำลังจะออกเร็วๆเนี้ยซึ่ง
เออ
ผมก็โทรไปหานายตำรวจที่ดูแลดูแล
คุณฟ้องเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาคะ
อาญาฉ้อโกงครับแพ่งด้วยใช่อาญาด้วยเพราะเพราะมันมีสองส่วน
อ๋อ อืมอืม
คือแพ่งเนี่ยคือผมกับบริษัท
ค่ะ
แล้วก็นายณภัทร
เออ
ส่วนอาญาเนี่ยเป็นผมณภัทรแล้วก็ผมเอ่อนภัทรกับตัวแทน
อือฮะ ส่วนหนึ่งเป็นแฟนคลับของคุณที่อุดหนุนคุณ
เออก็มีนะครับแต่พอมาทำงานผมถือว่าแฟนคลับคือตัวแทนเป็นพี่น้องเข้าใจทุกคน
อืม เขาเข้าใจไหม เออ
เพราะผมชัดเจนแล้วทุกวันนี้มันหายไปเลยแบบเป็นเป็นเดือนๆคือไม่ตอบไม่ติดต่อไม่อะไรเลย
เออ
อ่าก็คือแบบรับซื้อของเออซื้อของคืนไปแล้วก็แล้วก็หายไปเลย
เออ แค่นั้นเอง
แค่หายไปเลยแล้วก็คือเนี่ยตอนนี้ตาม
มีคนแจ้งความเพิ่มกับคุณไหม คนอื่นตัวแทนคนอื่น
ตัวผมไม่มีใครแจ้งความเลยตัวชื่อพระสุดบานแย้มไม่มีใครไม่มีใครแจ้งความชื่อผมเลย
เออ เขารู้ว่าคุณเดือดร้อนเหมือนกัน
เขารู้คือผมชัดเจนพี่ผมคือผม
เออ
พี่ผมรู้จักผมดีว่าผมไม่ไม่โกงใครแน่นอน
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีเล่ห์เหลี่ยมกับใครอ่ะคือถ้าใจก็ใจมีสองทางคบกับเลิกคบจบ
อืม
ไม่มีแบบคบเพื่อหลอกไม่เอา
แล้วทำไมคุณถึงดูต้องโพสต์รูปพวกเขาขึ้น ไอจี
คือต้องบอกว่าถามว่าโพสต์สู้ไอจีเนี่ยถามว่าผิดพรบคอมไหมผิด
ตามหา อืม
หมิ่นประมาทไหมผิด
อืม
แต่ผมอยากให้เขาออกมาไง
อืม
โทษตรงนี้มันเบากว่าที่มันจะได้อยู่แล้วไง
อืม
ผมเต็มที่ผมโดนพรบคอมหรือหมิ่นประมาทก็ฟ้องไปดิก็แพ่งหรืออะไรก็ฟ้องไปแต่สิ่งที่เขาฉ้อโกงประชาชนอ่ะออกมาดิออกมาฟ้องดิคือผมผมตกเหยื่อไว้อ่ะกล้าออกมาฟ้องก็ฟ้อง
อืม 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 คือเขาหายไปเลยเหรอคะ
หายไปเลยครับก็มีวันวันก่อนวันก่อนผมก็ไปที่งานแต่งน้องเขา
เออ อือฮะ
คือผมอยากรู้ว่าบ้านเขาอ่ะ รู้เห็นกันเปล่า
จะยังไงเออ
ปรากฏไปถึงพี่มาทำไมอ่ะ
เอ้าทำขามแค่นี้กับเรา
ใครบอกพี่อ่ะเออทำเป็นแบบ
พี่มาทำไม
ไม่รู้ไม่พี่มาทำไมอ่ะคือไปเจอน้องเขาไม่ได้เจอตัวมันนะไม่ได้เจอตัวคนที่โกงนะ
เออเออ เออเออเออ
ผมไปคนเดียวอ่ะแล้วก็เดินเข้าไปในในในเขาเราผม
เออฮะ เออเออคุณแรงนะเนี่ย
ไม่แต่ผมไปสุภาพไงคือผมบอกจะบอกเลยว่าเราใส่ใส่
เออเข้าใจก็คือ
แต่งตัวสุภาพไปเลยอ่ะคือแบบ
คือไม่ได้ไปทวงหนี้อะว่าอย่างนั้นเธอ
ไม่เราอยากรู้ว่าเราอยากรู้ว่าเขาเขาเขา
เขาจะ เขาอยู่ไหม
ผมส่งสารไปหาพ่อเขาแล้วอะแล้วพ่อเขาแบบเหมือนไม่ตอบไม่อือไม่แอะบางทีอ่านแต่ไม่เฮ้ยรู้ป่าวะ
อืม
เราอยากได้คำตอบแค่นั้นเรากะไม่ได้ไปทำลายงานใคร
อืม
ถ้าถ้าถ้ารู้กันเราก็จะได้ดำเนินตามคดีตามกฎหมายคือเราเราอยากแค่จะไปบอกว่ารู้ไหมว่าลูก
แล้วน้องเขาว่ายังไง
พี่มาทำไมใครบอกพี่
เออ
นี่มันงานแต่งหนูนะอะไรเงี้ยเอ้า มายินดีด้วย
เออ
แค่นั้นเอง
เออ
เออ
น่าเสียกันไปเลย
ก็น่าเสียกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะอ๋อ
เออ ก็ก็ก็เลยรู้สึกว่า ตลกดี
ดังนั้นคุณต้องการให้เขาออกมาเคลียร์หรือคืนเงิน
เร็วๆนี้ได้ออกมาแน่นอนครับเร็วๆนี้หมายศาลออกแล้วแน่นอน